ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บ่ายโมงครึ่ง บ่าย 3 โมงท่านผู้ชมฮะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซาบีดาไทยเศรษฐ์ ลงพื้นที่ตรวจราชการที่ยโสธรท่านผู้ชม ระหว่างท่านเป็นประธานเปิดสัญลักษณ์เมืองเลิงนกทายโสธร อันนี้เป็นจุดแรกที่ไปที่โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม แล้วต่อไปที่ การเปิดสัญลักษณ์เมืองเลิงนกทายโสธร และก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ระหว่างคณะนางรำ 3,000 คนท่านผู้ชม กำลังรำฉลองสัญลักษณ์เมืองเลิงนกทา นั่งร้านแผงเหล็กบนเวที โดยเฉพาะตัวที่จุดติด ทีวี จอ LED เนี่ยเกิดถล่มลงมา ในช่วงที่ท่านรัฐมนตรีซาบีดาอยู่บนนั้นนะ พร้อมกับสสภูมิใจไทยด้วย บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
เคยได้ กินบักไซดงเดือน
และเจนท่านรัฐมนตรีซาบีดา รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย มุดออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
วิน่ากลัวมากยาย เนี่ยตกใจหมดเวทีล้ม
ออกก็มีน้ำหนักนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ทราบในเวลาต่อมานะครับว่าท่านรัฐมนตรีซาบีดาไทยเศรษฐ์ หลังจากที่มุดออกมาเจ้าหน้าที่ช่วยกันยก ก็ปรากฏว่าท่านได้รับบาดเจ็บแผงเหล็กตกใส่ที่ศีรษะบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ยังแสดงสปิริตนำทุกคนร่วมกันเปิดป้ายสัญลักษณ์เมืองเลิงนกทาต่อนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไป
และยังเยี่ยมชมบูธสินค้า
เป็นของเด่นแต่ละชุมชนค่ะที่นำมาจัดแสดงนะคะ ชาวบ้านก็มาให้กำลังใจแล้วก็สอบถามอาการทางรัฐมนตรีซาบีนาก็ตอบว่าโดนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร หลังจากนั้นไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายค่ะ
ก็เอ็กซเรย์แล้ว CT ทุกอย่างก็ปลอดภัยดี นี่เป็นภาพบรรยากาศ แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมีสสพรรคภูมิใจไทยบาดเจ็บ2 คน คนแรกคือคุณธนพัฒน์ศรีชนะสสเขต3ยโสธรพรรคภูมิใจไทย ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจากการตรวจสอบก็คือกระดูกต้นคอเคลื่อนค่ะแล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของอุบล
อีกท่านหนึ่ง
คุณสุทธิชัยจรุนเนตรเป็นสสอุบลของภูมิใจไทยบาดเจ็บเล็กน้อยรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเอกชนในอุบลค่ะ
ถามคนในเหตุการณ์บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขณะเกิดเหตุ มันเกิดลมหมุนอย่างแรง พัดเอาหน้าจอ LED ขนาดใหญ่บนเวที พร้อมกับนั่งร้านเหล็กที่ว่านี้เนี่ยล้มลงมาทับใส่ผู้ใหญ่ ที่นั่งชมการแสดงบนเวที หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ว่ายโสธรสั่งให้นายอำเภอเลิงนกทาเทศบาลตำบลสามแยกรวมถึงตำรวจ ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อหาสาเหตุและผู้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยให้ระงับการใช้เวทีและยกเลิกการแสดงทุกรายการไปก่อนนี่ โอ้โหนิดเดียวนะฮะท่านผู้ชม ช่วงท่านตรีซาบีดามุดออกมาเห็นภาพชัดเจนเลยโอ้โห ท่านก็ปลอดภัย มีสส ท่านหนึ่งกระดูกต้นคอเคลื่อน
ค่ะ
ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
วิน่ากลัวมากยาย
และเราก็ว่ากันต่อ